นี่เจ้าหน้าที่ที่มาวันนี้ทั้งหมดนี่ออกไปทั่วโลกเลยนะครับ <laughs> สื่อ YouTube ไปทั่วโลกเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ <laughs> ญาติใครอยู่ต่างประเทศก็ได้เห็นงานนี้แล้ว <laughs> ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอกสารเรียบร้อยนะครับผม นะข้อมูลที่มาตรวจสอบ บ้านลุงกับป้านะครับ เก็บขึ้นรถนะฮะ น่าจะใกล้จบแล้วนะฮะน่าจะใกล้จบแล้วนะครับ ขออภัยนะครับที่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ครับตอนนี้ก็ ครับ
ผมก็ได้คุยกับทนายเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ่นใจไปได้นิดนึง
ครับตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ งานแปลว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ บรรดาผู้บังคับบัญชาก็มานะครับ อุ๊ยอุ๊ยขอบ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ที่ <laughs> ให้ความกระจ่างนะครับนะฮะแล้วก็ทำแบบถูกต้องนะครับตามระเบียบกฎหมายนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไปนะครับนะฮะ ที่กำลัง จะไปแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็มาดูลุงต่อนะครับ ครับก็มาดูลุงป้ากันต่อนะครับ
หกสิบบาท
ขับรถกลับกันไปหมดแล้วเนาะเจ้าหน้าที่ก็ ไปแล้วนะเจ้าหน้าที่ไป
หนึ่งปีผ่านไป เขาออกไปไหมป้าแตนป้าเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปเฉย
เจ้าหน้าที่กลับไปหมดแล้วนะทุกท่าน
เหลือแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็กลับหมดแล้วครับผม
เอาอะไรไปบ้างป้าแตน
จะถามอะไรก็ถามนะครับ
เอาอะไรไปบ้าง
อ๋อ
ล้างหน้าหรือยัง
ลุ
งกินข้าว
โทรไปเขายังไม่ลุกจากที่ดอนเลย
ถามป้าหน่อยหัวเหม่งป้าเนี่ยผู้ใหญ่เขาเรียกอะไรนะเรียกป้าข้างหลัง
ที่แรกมันจะไม่รับอยู่แล้ว ถ้าเป็นเบอร์ที่ไม่ในเมมไม่รับเขาจะนอนอยู่
แต่เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
เป็นตัวหนังสือผู้ใหญ่นิ่มเลย
พิเศษพิเศษเนาะต้องมีธุระสำคัญถ้าเป็นพี่โทรมาเนาะพี่ก็ไม่ค่อยได้โทรถ้าไม่สำคัญ
เจ้าที่ตำรวจก็ไม่ให้เข้าตอนนี้เขาไปแล้วเราเข้าไปได้เลย
โอ้ดูมุกตาชาญนะครับดูมุกตาชาญ
ร้านไปเบิ่งร้านเบิ่งร้านเบิ่งร้าน
เข้ามาดูหลาน
บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย
ยังไง
มันยังไม่ตื่นเท่าทุกวันเลย
บ่กันยังวะ
ก็ต้องแปลงดอกเบิดมืออยู่นี่เลย
ผู้ถามกับท่านได้แปลงหูอยู่นะ
ผู้ถามกับอมขี้เขียวคือกัน
ก็ได้แปลง
ผมคนหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ได้ล้างหู
ไม่ล้างหน้าไก่เลย
ตื่นมาเห็นรถจอดก็ถือกล้องมาเลย
อย่างนี้ได้ไหมจะมาเมื่อกี้
ยังไม่ล้างหน้าไก่เลย
เอาเลี้ยงไก่ชนบอก
ไก่แม่ครับ
ไก่อีแม่นะคะพี่อ๋อจะไปล้างหน้าไก่อีแม่นะคะ จากนี้ไป
ได้ครับลุงพลก็แบบนี้นะครับผม
เป็นไงครับรู้สึกไงบ้างครับ
ซี่ลุงพลป้าแตนเขาเอาไปแล้วให้เขาเช็คเสร็จก่อน
อืมช่องลุงพลป้าแตนนะคะมนโอมล่ะ
ใช้เวลาเข้าหลังบ้าน
ซื้อใหม่ป้าก็สลับเร็วสลับ
เอาเอาไม่เอามาไว้เครื่องนี้ก็ได้ป้า
อ๋อมนโอมยังอยู่เนอะ
เขาขอคนเมียวเลยผม
โอ้ใส่อีกเครื่องนึงก็ได้
เอาไปเบิร์ดปะนั่น
ป้าแตนไปหาคือกระดาษเมลใช่ไหม
เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวไม่เกินสองชั่วโมง
บอกว่าสองชั่วโมงมันเป็นเครื่องทำงานเขาก็จะเร่งให้เราอยู่
เขาจะไปถ่ายคลิป
เขาจะเอาไปไลฟ์สดให้ลุง
เอาไปไลฟ์สดหรือเปล่า
ผู้ใหญ่มา
อืม
สิบสามสิบคนไม่มีคำถามสักคำถามเลย
ถ่ายไปหมดแล้วลุงถ่ายมาแล้ว
ย้อน
ตอนนี้นะคะ
ไว้สาร
คุณเจริญค่ะเนี่ยคุณช่วยค่ะ
เดี๋ยวหนูอยากถามมากเลย มันปีนึงแล้วมันจะมาค้นอะไรอีก
เขา เขาบอกว่าส่วนที่เขายังทำไม่เสร็จเขาก็จะทำให้มันเสร็จ
อืม
ประมาณนี้อะไรที่เขายังไม่ได้ตรวจก็จะให้ตรวจ
อืม
เป็นเป็นคำสั่งศาล
ถามผมมันก็เสร็จตั้งนานแล้วแหละ
เรื่องเดิมๆนะคะ
ก็คงไม่มีอะไรที่เราจะให้อยู่แล้วเราให้หมดแล้ว
อืม
หรือมันปีกว่า
การการมาเก็บหลักฐานใน ในลักษณะบ้านสร้างใหม่อย่างเงี้ย ซึ่งบ้านสร้างใหม่ผมก็ยังไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนบ้างยกไปย้ายไปยกไปย้ายมา ของ เอฟ ซี มาให้ด้วย ภายในระยะหนึ่งปีเนี่ย เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้บ้างผมก็ไม่รู้
หมายถึงว่า
ของบางกล่องของบางอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ย เอฟ ซี ส่งมาบางกล่องผมยังไม่ได้เปิดก็มี
ลุงเดี๋ยวหมายถึงว่าเขาตรวจเรื่องคดีหรือว่าตรวจทั่วไป
ก็เกี่ยวกับคดีครับ
เกี่ยวคดีอย่างเดียวเนาะ
จะต้องเจออะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้
อืม
เมื่อกี้ก็ถามว่าตกใจมันก็ตกใจนิดนึงเรื่องเรื่องสิ่งของ ถ้าเกิดสิ่งของนั้นมันไม่ใช่ของผมอ่ะ เป็นของ เอฟ ซี ส่งมาให้
ใช่นี่แหละนี่แหละสำคัญ
ก็เลยก็ตกใจนิดนึงถ้าเกิดว่ามันเป็น ของที่
ผิดกฎหมาย
ส่งมาให้เนี่ยภายในระยะหนึ่งปีมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่เขาส่งมาให้
แต่วันนี้เรา
ผ้าหรือแม้กระทั่งของอยู่ของกินหรือไม่ของใช้น่ะ
คือ
ใช่ครับที่ที่ผม ตกใจนิดนึงตรงนั้นประมาณนั้นว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ของเราล่ะ
ใช่ลุงเอางี้นะ
ถ้ามันเป็นของของผมที่ ตั้งแต่เกิดเหตุอะตั้งแต่เกิดเหตุปีที่แล้ว ถ้ามันเป็นของผมนะไม่ตกใจเพราะว่าของมันอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นของที่มาใหม่
อาจจะแฝงเข้ามากับกล่องอะไรพวกเนี้ย มีส่วนนะคือว่า
คือมาตรวจมาตรวจของใหม่อย่างโทรศัพท์นี่ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่
ใช่เครื่องใหม่ด้วย
ที่เราทำใช้งานที่ป้าแตนใช้งานไง
มีเก่าแค่กระเป๋าอ่ะ
มีเก่าโทรศัพท์เครื่องเดียวที่ผมให้ไปอีกรอบเนี่ย Samsung เอ สามศูนย์ สามสาม
เครื่องเก่านั่นแหละ
เอ สามสาม เนี่ยที่ผมให้ไปเนี่ย อันนี้เคยไปตรวจแล้วตั้งแต่เครื่องเนี้ยตั้งแต่ ที่ใช้เครื่องเดียวสองซิมนั่นแหละ แต่มัน มันเสียแล้ว มันมันมันใส่ได้สองซิม
ลุงก็
แต่มันมีซิมเดียว
คนไม่หวังดี
มันใส่สองซิม
จะส่งของผิดกฎหมายมาให้ลุงนะครับ
ซิมเดียว
แต่ของ
ก็นั่นแหละก็ถึง
ทุกอย่างเนาะ
เอาอย่างนี้
โทรศัพท์ทุกเครื่องเอาเอาง่ายๆโทรศัพท์โทรศัพท์ เอ สามศูนย์ มันจะพอเราแกะสลักออกมา
เปิดออกเลยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ทั้งเราเปิดเลย
ใส่ได้สองซิมน่ะ
ถ้าลุงไม่อยู่ก็ให้อย่างน้าตายอยู่
มันใส่ได้สองซิม
อ่าเด็กๆอยู่ต้องเปิดเลยครับไม่งั้นอันตราย
แต่มันใช้ซิมเดียว
อันตราย
เอฟ ซี ส่งมาก็
น้าตายเปิด
ไม่ได้
ทานเปิดไม่ได้เลย
แล้ว ทำคลิปไปเลยเปิดแล้วทำคลิป
หมายถึงว่าโทรศัพท์เนี่ย
คือเราต้องช่วยกัน
ถ้าโทรศัพท์เครื่องเครื่องที่มีราคาสูงๆหน่อยสมมติราคา แปดพัน up แปดพัน เก้าพัน up เนี่ย มันใส่ได้ทุกเครือข่ายใช่ไหม
ใช่
ทำไมผมถึงเลือกโทรศัพท์เครื่องเดียวที่มันสามารถใส่ได้สองซิมสองระบบ มันจะมี วันทูคอใช่ป่ะของ TrueMove ที่ผมใช้ประจำมี วันทูคอกับ TrueMove ผมก็เลยซื้อโทรศัพท์เลือกซื้อเครื่องที่มันสามารถใส่ได้สองสองเครือข่าย อันนี้ใส่ได้กี่ซิมอ่ะ ของไม่ได้ใส่ได้กี่ซิม
สองซิมก็ได้ค่ะ ซิมหนึ่งก็ได้
เพราะโทรศัพท์มันถ้าเกิดรุ่นใหม่นะถ้าเกิดบางบางบางรุ่นที่มันราคาถูกหน่อยมันใส่ได้ซิมเดียว แล้วก็
บอกว่าใส่ได้สองซิมเขาก็คิดว่า
แต่ใส่ซิมเดียว
เจ้าที่คิดว่าลุงมีสองซิมที่ไหนได้ มันมีสองล็อก
มันมีสองล็อกแต่ใส่
แต่ว่าเราใส่
แต่เราเลือกใส่ซิมเดียว
ไม่เข้าใจก็บอกว่านี่แหละที่มาคำว่าสองซิมคนสองซิมก็มาอย่างนี้แหละ
นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกลุงว่าสองซิม
อ่าคนคนสองซิมก็ตรงนี้
อ๋อ ผิดอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าเครื่องเราใส่
มันก็สองซิมหมดแล้วผมก็ใส่รุ่นนั้นเหมือนกัน แต่ผมไม่ใส่ผมใส่ซิมเดียวเหมือนกัน
ใส่สองซิม เขาเลยคิดว่าเรา
เจ้าจะเถียงกันได้ยังวะนี่สองคนเมียนี่แม่เว้ย
โอ้แม่
เออผู้ชายเข้าใจแล้วไม่เถียงกัน
เมื่อกี้ยังเจ้าหน้าที่
แต่แต่มันก็เป็นการดีนะลุงพอต่อไปเราจะได้ระวังพอ เอฟ ซี ส่งมาปั๊บเราตั้งกล้องถ่ายแล้วเปิดกล่องทันที อย่าเก็บเอาไว้นาน
ใช่
ค่ะ
ใช่เป็นหลักฐานแล้ว
อ่ามันจะได้เป็นหลักฐานไม่งั้นมันเราไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้นไง
เยอะส่งมา
เราแค่ตกใจแค่ตรงนั้นเองเพราะว่าของของของที่มันมาทีหลัง
การเติมน้ำมันนะ
ทำให้เราตกใจนิดนึงว่าของมัน
กลัวมันมาของแปลกๆอะเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกของมันผ่านไปแล้วมันตรวจผ่านไปแล้ว อันนี้เราต้องพูดกันไว้
ค่ะ
เพราะต่อไปถ้าเขามาขอคนอีกล่ะ
ใช่ใช่
คนนี้เราต้องห่วงอีกละ
อืม
เราก็ต้องชั่งใจแล้วเราจะให้ค้นต่อหรือไม่ให้ค้นต่อ ใช่ป่ะ
แต่นี่เรายังคิดว่ามันผ่านไปแล้วเนาะป่านนี้ยังมาค้นอีกอยู่
คือคดีมันไปถึงชั้นศาลไปอะไรหมดแล้ว ตอนนี้มันมีการส่ง
นั่นแหละตาก็ถามว่าทำไมขนซ้ำซากถามเจ้าที่ตำรวจเขาตำรวจเขาก็บอกว่าเขาขนตามขนตามหมายศาลก็บอกว่าขนตามหมายศาล
ตำรวจที่มาวันนี้
ตาก็ถาม
มันเป็นเป็นตำรวจภาคสี่มา ไม่ใช่ของอบตกตูม
ไปแยกย้ายแยกย้าย
แล้ว